ครับวันนี้ผมขออนุญาต ทำคอนเทนต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์นะครับ ก็คือว่าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ งานออนไลน์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมทำแล้วก็พูดตรงๆว่าได้รายได้เยอะนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือว่า ผมเนี่ยรับสมัคร VJ นะครับ สังกัด Booms นะครับ Boom Z นะครับ ในแอป BIGO LIVE นะครับ น้องๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คุณสมบัติ 16 ปีขึ้นไปนะครับ ทัศนคติดีไม่ใจร้อนนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถทำงานเป็นงานเสริมได้ เป็นงานหลักก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเยอะ แต่ถ้ามีงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะทำเป็นเสริมได้นะครับ ไม่กดดันยอดแล้วก็ไม่บังคับยอดตรงนี้ก็คือว่าเราไม่ได้บังคับว่าให้ทำยอดเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ มาตอนไหนว่างตอนไหนก็มาตอนนั้นนะครับ รายได้ก็ตั้งแต่ 3,000 ถึง 20,000 บาท อันนี้คือตั้งรายได้แบบ ระดับธรรมดาระดับต่ำๆไว้ แต่ถ้าใครขยันแล้วก็ทำเรื่อยๆเนี่ย บอกเลยว่าหลักแสนก็ทำได้นะครับผม นั่นแหละมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็คือบรรยากาศในสังกัดของผมเนี่ย อาจจะเป็นแนวครอบครัวไม่ซีเรียสอะไรนะครับผม แล้วก็แนะนำตรงนี้ไว้เลยว่า คนที่อยากประสบความสำเร็จในแอปนี้นะครับผม 1 คือความขยันสม่ำเสมอ 2 คือความจริงใจนะครับ 3 ทัศนคตินะครับทัศนคติที่นี้ก็คือว่าเรามาด้วยความสุขนะครับ มาไลฟ์ด้วยความสุขไม่ได้หวังผลอะไร คือทุกคนต้องมาหวังผลหารายได้อยู่แล้ว แต่เก็บความรู้สึกตรงนั้นไว้ในใจก่อน มาด้วยความสุขแบบมาหาเพื่อนคุยมาอะไรอย่างนี้นะครับ ใครสนใจนี่ติดต่อตามไลน์ตาม ไลน์ ID ผมได้เลยนะครับผม ตรงนี้ผมเป็นหัวสังกัดเองนะครับ รับรองว่าดูแลอย่างดีนะครับ ก็ใครสนใจก็สมัครได้นะครับ รูปร่างหน้าตาไม่เกี่ยวครับ